เมนูสุดท้ายของผมนะครับมีกลิ่นอายแบบไทยๆผมจะทำเมี่ยงยำส้มโอและแอปเปิลนะครับเอาละครับก่อนอื่นนี่เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวของน้ำยำกันก่อนแล้วกันนะครับในน้ำยำเนี่ยนะครับผมมีทอดกระเทียมไว้ตรงนี้ก็ประมาณ2กลีบนะครับแล้วก็ทอดพริกแห้งไว้4เม็ดนะครับแล้วก็เจียวหอมไว้เล็กน้อยจะเอาทุกอย่างตรงนี้ครับมาโขลกเข้าด้วยกันครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็เข้ากันได้ดีออกมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับตัวส่วนประกอบอื่นๆของน้ำยำนะครับผมใช้หม้อใบย่อมๆนะครับ น้ำยำของเราไม่ได้เยอะมากแต่เป็นหม้อสเตนเลสเนี่ยยิ่งดีครับเพราะว่ากระจายความร้อนได้ดีและยิ่งมีโครงสร้างที่หนานะครับก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยที่สำคัญครับหม้อใบนี้ฮะน่ารักมากเลยเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูครับตรงด้ามจับของเขาครับเนี่ยฮะตรงที่แขวนหม้อของเขาเป็นรูปหัวใจนะฮะเพราะฉะนั้นอะไรที่มันกุ๊กกิ๊กน่ารักเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าเวลาทำอาหารเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีสุนทรียภาพมากขึ้นนะครับเอาละล่ะ สำหรับตัวน้ำสลัดน้ำยำนะครับเราก็จะมีน้ำตาล เรามีน้ำมะขามเปียกน้ำปลานี่เราใส่ลงไปล้างครกนิดหนึ่งนะครับเห็นฟูๆโขงมาเหลือนิดเดียว แล้วก็จุดไฟครับ เคี่ยวให้ค่อนข้างจะเหนียวนิดหนึ่งนะครับ ความเหนียวนะครับเราดูง่ายๆนะครับ เราก็หลังช้อนเคลือบดูนะฮะถ้าเผื่อเขาติดหลังช้อนได้แปลว่าเขาก็ ไม่เหลวแล้วนะครับผมจะถ่ายออกมานะครับ ถ่ายออกมาจากหม้อฮะเพราะว่าถ้าเผื่อเราทิ้งไว้ในหม้อเนี่ยซอสจะไม่เย็นนะครับ เอาแล้วล่ะครับพักเอาไว้นะครับที่เหลือก็คือเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวแอปเปิลนะครับเดี๋ยวผมก็จะหั่นแอปเปิลเป็นก้านไม้ขีดนะฮะนอกจากแอปเปิลวันนี้จะใส่อันนี้ด้วยครับอันนี้ไม่ได้แอปเปิลนะครับอันนี้ก็เป็นผลไม้อีกประเภทหนึ่งที่ต้องบอกว่าคุณค่าเยอะเหลือเกินนะครับนั่นก็คือ ทับทิมนะครับส่วนของแอปเปิลก็ เราสไลด์เป็นแผ่นบางๆนะครับ ไม่ต้องให้ยาวมากไปนะครับให้ขนาดใกล้เคียงกับส้มโอนะครับชามผสมครับ แล้วเราก็ใส่พวก ผลไม้ทั้งหมดเนี่ยครับลงไปครับ มีถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ บดครับผม ใส่ถั่วลงไปนะครับผมเหลือไว้เล็กน้อยเอาไว้โรยหน้านะฮะมะพร้าวคั่วครับ หอมเจียวนิดนึงครับ และอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับว่าชื่อเมนูของเราเนี่ยคือเมี่ยงยำส้มโอนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการเสิร์ฟเราต้องเสิร์ฟเป็นคำๆครับแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับเราสามารถทานกับใบชะพูใบทองหลางจะใบชิโซะใบโอบะแบบญี่ปุ่นก็ได้แต่วันนี้นะครับผมจะรับประทานกับผักตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นผักในตระกูลของชิโครี่นะครับผักตัวนี้เนี่ยบางคนก็เรียกว่า endive บางคนเรียกว่า endive นะครับมีลักษณะเป็นกลีบๆแบบนี้ครับเอาละครับ endive ข้อดีของเขาคืออะไรครับเขามีวิตามิน A และก็ K สูงมากทีเดียวครับเอาละเดี๋ยวเราจะแกะออกมาสวยๆเป็นใบๆนะครับ ใส่เนื้อปูโรยด้วยมะพร้าวคั่วนะฮะแล้วก็หอมเจียวแล้วก็ถั่วอีกทีหนึ่งตอนหลังนะครับพลก็แต่งด้วยผักไมโครเล็กๆนะครับเท่านี้เองครับก็ดูน่ารับประทานแล้วครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูนะครับที่มีส่วนประกอบของแอปเปิลอยู่ด้วยกับเมี่ยงยำส้มโอและแอปเปิลครับ เมนูดีๆยังมีอีกเยอะถ้าคุณไม่อยากพลาดแฟนๆ YouTube สามารถ Subscribe รายการเราง่ายๆกดตรงนี้เลยครับ